โอเค วันนี้เราอยู่กับน้องน้ำหวานนะครับ เราจะมาฉีดตัว Dysport กันนะครับในวันนี้เนาะ ก็น้องน้ำหวานเนี่ยจะเป็นเคสที่มีความกังวลนะครับ เวลายิ้มนะครับ ก็จะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับบริเวณหางตานิดนึงเนาะ แล้วก็มีเวลาเราย่นหน้าผากเล็กน้อยนะก็หว่างคิ้วนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยน้องน้ำหวานก็จะกังวลอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของที่เป็น lower face ก็คือในส่วนของเนื้อกรามทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมีก้อนที่เป็นกล้ามเนื้อกรามในระดับหนึ่งนะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดนานมากแล้วเนาะที่เป็นเนื้อของกรามนะครับ วันนี้เราก็จะมาฉีดในเรื่องของตัว Dysport กันนะครับ ในกระจายในเรื่องของริ้วรอยที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นเนาะก็จะมีหน้าผากหว่างคิ้วแล้วก็หางตานะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของช่วงล่างที่เป็นในเรื่องของตัวเนื้อกรามนะครับ เพื่อปรับรูปหน้าให้เล็กลงและเรียวขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะน้ำหวานนะคะ ก็หลักๆแล้วก็คือตอนนี้ทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันก็จะมีงานแบบรีวิวต่างๆนะคะ ก็ต้องแบบถ่ายรูปถ่ายหน้ากล้องอะไรตลอดนะ เวลาเพื่อนถ่ายให้ก็แบบเฮ้ยแกมุมเนี้ยได้มุมเดียวอะไรเงี้ยเฮ้ยเราไม่สวยมุมนี้อะไรเงี้ยก็คือเราก็แบบกังวลนะคะ ว่าแบบเอ้ยทำไมด้านนี้เราถึงถ่ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยที่เลือก Goodwill นะคะ ก็เพราะว่าคุณหมอนะคะเป็นเทรนเนอร์ที่มีความชำนาญนะคะ แล้วก็เวลาเราฉีดเนี่ยฉีดตรงไหนก็คือแบบทำให้หน้าดูไม่แข็งทื่อนะคะ หน้าก็ยังสดใสมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ คุณหมอก็คือรู้ว่าจะต้องวางยาที่ตำแหน่งไหนนะคะ บนจุดที่หน้าเรานะคะ ก็ทำให้หน้าเราเนี่ยออกมาสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
วันนี้เรานะครับเพิ่งเติม Dysport ไปนะครับกับน้องน้ำหวานเพิ่งเสร็จไปเลยนะครับน้องสดๆร้อนๆเลย ก็วันนี้ที่เราเติมไปนะครับก็อย่างผมแจ้งไว้ในเบื้องต้น เราจะเน้นในเรื่องของริ้วรอยส่วนบนนะครับ เราเติมระดับที่บางๆนะครับ เพื่อให้คลายเล็กน้อยยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ก็ให้ตึงขึ้นนิดหน่อยนะครับ เวลาเราแสดงสีหน้าก็จะริ้วรอยก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะเน้นในเรื่องของธรรมชาติเนาะไม่เอาแข็งเป๊กจนเกินไปนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของ lower face ส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการเก็บกล้ามนะครับ ก็จะทำให้หน้าดูเรียวขึ้นเล็กลงนะครับ ตัวที่เราเติมไปวันนี้เป็น Dysport ก็ข้อดีมันจะทำให้ออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างจะไวนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนาะทีเนี้ยโดยปกติแล้วเนี่ยประมาณไม่เกินวันหรือ3วัน1-3วันเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกแล้วนะครับในเรื่องของริ้วรอยเวลาเราแสดงสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีตึงๆบ้างเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับเนาะก็เดี๋ยวสักไม่กี่วันนะพรุ่งนี้ก็จะรู้สึกบ้างแล้วเนาะเรื่องของเวลาเรายิ้มเวลาเราแสดงสีหน้าหน้าผากริ้วรอยอะไรเงี้ยก็จะดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของตัวกรามนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเนื่องจากเนื้อของเนื้อกรามเนี่ยจะเป็น muscle เป็นก้อนกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงพอเราเติม Dysport ไปแล้วนะครับก็จะต้องรอสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ตัว muscle ตัวกล้ามเนื้อพวกนี้มัน หดลงมันเล็กลงนะครับโดยปกติแล้วเนื้อของเนื้อกรามเนี่ยอาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก2สัปดาห์เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าเราจะสามารถเช็คได้ยังไงว่าตัว Dysport ของเราที่เราเติมไปแล้วเนี่ยมันออกฤทธิ์ได้เรียบร้อยดีนะครับก็ลองเอานิ้วตัวเองนะครับมาจับเนื้อกรามอย่างนี้นะแล้วลองกัดฟัน test ดูได้นะครับในช่วงแรกที่หลังจากตัว Dysport ออกฤทธิ์เนี่ยก็จะเรากัดฟันปุ๊บก้อนที่มันเด้งๆสองข้างที่เป็นเนื้อกรามบริเวณนี้มันจะหายไปก่อนแต่ว่าหน้าในช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยเล็กลงมากเพราะฉะนั้นเราต้องรออีกสักแป๊บนึงนะครับสักประมาณ 1-2 สัปดาห์เนาะแล้วเดี๋ยวหน้าเราจะค่อยๆเล็กลงแน่นอนนะครับ โอเค